นี่ bot นะครับเนี่ย เห็นอย่างนี้นี่ bot นะฮะ Hello what's up guys อยู่กับผมเชียร์เอ็ก Bon Ball นะฮะ วันนี้ชิวๆสบายๆ bird bird แบบบอนบอลกับหนังอินเดียนะฮะ วันนี้เราจะมารีวิวเจ้า BrahMos ทูนะฮะ วันนี้ติดกับเรือ ดี ดี จี เอ็กซ์ สาม bird เลย แล้วก็สลับกับ ดี เอฟ สิบเจ็ด กับ Zircon นะฮะ มาทดสอบให้เพื่อนๆดูก่อนว่าถ้าเซตเนี้ย แล้วก็พวกฟิสิกส์ Monarch ปืนต่างๆเนี่ยนะครับที่ผมมีเนี่ยมันทำ damage ได้เท่าไหร่กับ bot เพราะว่าคนยังไม่สามารถให้ยิงได้ <laughs> คนยังไม่เยอะนะฮะ เดี๋ยวรอวันที่หนึ่ง หรือวันที่สามสิบเอ็ดพรุ่งนี้นะฮะ อาจจะมี surprise update ต้องรอดูกันอีกทีครับ โอเค เราไปทดสอบการยิงใส่ bot กันเลยดีกว่า แล้วก็มาสรุปกันอีกทีนึงนะฮะ เฮ้ย นี่มันซัมวอลชัดๆเลยเนี่ย นี่เรามองข้างหน้านี่ซัมวอลชัดๆเลยเนี่ย <laughs> โอเคครับ ไปดูกันครับ ไปกัน มาเรามาใช้ BrahMos ทดสอบ BrahMos ทูกันนะฮะ ว่ามันแข็งแกร่งแค่ไหนเนาะก็เดี๋ยวเอาเฮลิคอปเตอร์ไป spot เขาก่อนเลย ก็เล่นออนไลน์ไม่เจอคนนะฮะ เดี๋ยวต้องรอเปิดอัลฟาเนาะถึงจะมาทดสอบได้อีกทีหนึ่งงั้นเอาทดสอบคร่าวๆไปก่อนนะครับสำหรับเจ้า BrahMos นี่ติดคู่ ดี เอฟ สิบเจ็ด เป็นไงครับ รู้สึกจะรู้สึกว่าเจ้านี่จะล็อกเป้าช้านะถ้าจำไม่ผิด ทั้งชุดโดนไปเท่าไหร่ครับแสนสาม ดี ดี เอ็กซ์ กูจะเกิดอีกแล้ว ดี ดี เอ็กซ์ ดี ดี จี เอ็กซ์ ผมจะเกิดอีกแล้วครับพี่น้อง มันเป็นเรือที่แบบ เออ เอาว่ะไม่ไม่เห็น เอาว่ะ เอาว่ะ เอาว่าไงวิซัมวอลเอา BrahMos ไปกิน เป๊ะไม่ให้ อุ้ยอุ้ยเจ็บ มันเจ็บว่ะ มันดำน้ำเหรอวะ เฮ้ย มันมียิงขึ้นฟ้าด้วยอ่ะ เกิน นี่เกินไปแล้ว นี่บอทนะครับเนี่ย เห็นอย่างนี้นี่บอทนะฮะ โอ้โหเกือบตาย อุ้ย ซี จี เอ็กซ์ ฮัลโหลยายนง ข้างหน้าผมเลย ต้องรอลุ้นว่าจะจัดการมันได้ไหม ไปไปไม่ได้ไม่แลกไม่แลก เอ้ย ได้อยู่ ทันอยู่ โถเอ้ย เกือบไม่รอด นี่บอทโหดมากนะครับ บอกก่อน อืม แม่งเอาเครื่องบินมายิงผมเกือบตาย ใครบอกเล่นกับบอทไม่โหดอีก บอทโคตรโหดบอกเลย BrahMos ล็อกเป้าช้านะครับ เพราะฉะนั้นใครจะเล่นก็ต้องใจเย็นหน่อยนะ แต่แม่งแรงเว้ย ล็อกเป้าช้าแถมแรง จบงานด้วย BrahMos แล้วกัน เรียบร้อยฮะ โคตรโหดเลย <laughs> จรวดอะไรวะเนี่ย นี่ยังไม่เล่นกับคนนะ มารอบนี้ติด Zircon คู่กับ BrahMos จะเป็นไงไปดูกัน โปรเจกต์สองหนึ่งสี่ห้านะฮะ จรวดเจ็ด burst เขาว่าอย่างนั้นนะ แต่ไม่เคยเจอออนไลน์เลยเสียใจ เบะเข้าให้ อุ้ย กดผิด อุ้ย แม่งกดพุ แรงมากนะครับ เบะเข้าให้ จบได้แล้ว โดนพลังแห่ง BrahMos ไป เป็นไงล่ะ จะเล่นหนังอินเดียกับฉันเหรอ เจอจรวดอินเดียหน่อยไหม หืม เจ้าบอทน่ารัก เจอจรวดอินเดียหน่อยไหมล่ะ ฮะ จรวดอินเดียหน่อยไหม โอ้โห บอทแม่งโหดมากนะ บอกกันเลย จรวดอินเดียหน่อยไหมล่ะ นี่ไง จรวดอินเดีย เอามีเครื่องบินกี่ลำวะเนี่ย แม่งมีสองลำ จรวดอินเดียไหมล่ะ มี lag ด้วยนะ มี lag ด้วยนะ มี frame rate ตกนะฮะ ไปเล่นไป เลเซอร์นี่ทำ frame rate ตกเหมือนกันนะ เป๊ะเขาให้ เอาข้างหน้านี่ ศูนย์ห้าแปด เซอร์คอนไปกินก่อน เบ๊ะ โอ้โห แสนกว่า โดนไปดิ เราเราจัดการนี้ก่อน เบ๊ะเขาไม่ให้ อุ้ยไม่โดน พลังแห่ง BrahMos โดนหนังอินเดียไป โดนหนังอินเดียไป ลูกคิดไปดิ หนังอินเดีย โดนหนังอินเดียไปหน่อยไหม หืม หืม หนังอินเดีย นี่ไงหนังอินเดีย พลังแห่ง BrahMos มันพุ่งเร็วอยู่นะ เป๊ะเขาให้ แรงอยู่นะครับ เจอหน้ากันแล้ว เอา อ่ะ เอา BrahMos ให้กินเลย รักด้วยรักและห่วงใย เบ๊ะ เบ๊ะ อื้อหือ อย่างสวย โหดจริงๆ BrahMos โหดชิบหายเลยกับบอทเนี่ย <laughs> สวัสดีครับ ก็ต่อเลยนะเรื่องของ BrahMos นะฮะ อย่างที่เห็น gameplay ไปเมื่อสักครู่นะครับ BrahMos เนี่ยราคา สามพัน ทองนะ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะอยู่ใน Battle Pass Level เท่าไหร่ แต่น่าจะอยู่ใน Battle Pass นี่แหละ ไม่น่าขายตามปกติเพราะมันโหดมากนะครับ แล้วก็สำหรับ damage เจ้านี่อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อย นะครับต่อลูก ยิงไป สอง ลูกก็แรงใช้ได้เลยนะครับ ความเร็วอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบสามจุดสอง น็อตความเร็วเกือบเท่า ดี เอฟ สิบเจ็ด นะฮะ แล้วก็ระยะสั้นหน่อย สิบจุดสี่ โล ไม่สามารถ spam missile ได้เหมือน ดี เอฟ สิบเจ็ด นะฮะ เพราะฉะนั้นจะเล่นยากหน่อย ก็คือต้องใส่ชนตัว cooldown นะครับ เก้าจุดสาม นะครับ แล้วก็ความแข็งแกร่งอยู่ที่ สิบแปด เท่านั้นเอง แล้วก็ล็อกเป้าใช้เวลานานมาก สาม วิ มีทั้งหมด สิบเอ็ด ชิ้น ก็ไม่เยอะมากนะ แต่สำหรับใครที่เล่นสาย spam missile คงจะรู้ว่า BrahMos เนี่ยแม่งสำคัญมากเลยสำหรับสายสแปมเนาะ เพราะว่าถ้าเปรียบจรวด สอง ลูกเนี่ย ก็จะมีแค่ เอ็กซ์ สามสิบห้า นะครับที่มีในเกมนี้ เนาะที่มีที่มีอยู่ใน tier สามนะครับ เพราะฉะนั้นใครจะซื้อเจ้า BrahMos อันเนี้ยก็เดี๋ยวรอเขาประกาศราคาอีกทีหนึ่ง ส่วนถ้าถามเจ้า BrahMos เหมาะอะไรที่สุดก็คงเหมาะกับสล็อตที่จรวดที่มี สาม สล็อตแบบนี้นะฮะ ดี ดี จี เอ็กซ์ หรือ v e r y c l e a r หรือ Zumwalt นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครจะเล่นลำนี้ก็พิจารณาดีๆ หรือว่าจรวดอันนี้ก็พิจารณาดีๆนะครับ ความแรงมันมีมากมายฮะ แต่อาจจะโดนสกัดง่ายเพราะว่าขึ้นตามขึ้นตัวหรือว่าขึ้นลำช้านะฮะ เพราะฉะนั้นผมไม่กักข้อมูล อันนี้ก็คือรีวิวที่ผมทดสอบกับบอทว่าไอ้นี่โหดจริงนะครับ ต้องรอตอนเล่นออนไลน์ทีนึงว่ามันโหดแค่ไหน ผมก็รอลุ้นเหมือนกันสำหรับเจ้า BrahMos นะฮะ แล้วก็การทดสอบการสกัดกั้นนะฮะ ทั้งหมดที่ผมใช้ เอ เอ ที่ดีที่สุดแล้วเนี่ย ยิงไปทั้งหมดเนี่ยหกลูกจะโดนสกัดประมาณ สอง ลูกนะครับ มากสุด เพราะฉะนั้นอันนี้ผมไม่ได้ทำคลิปออกมา แต่อยากให้น้องๆรู้ไว้ว่ามันสามารถสกัดได้นะฮะ ถ้าใช้ เอ เอ เป็นกาปันบวกกับโอริคอนนะฮะ มีทั้งอย่างละ สี่ ป้อมนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ติดเป็นลาปิดนะครับ เอ เอ autogun อีก สี่ ป้อม สามารถกัน BrahMos ที่ออกมา หก ลูกได้ประมาณ สอง ลูกนะครับ อันนี้จากการทดสอบจริง โอเค วันนี้ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆก่อนที่ patch อัปเดตจะเข้ามาเกี่ยวกับจรวด BrahMos สอง ของอินเดีย พลังอินเดียนะนะจินี่จ้าแมงโคตรสุดยอดเลยพี่น้อง โอเค แล้วพบกันใหม่โชคดีเจอปืนครับผม บ๊ายบาย